เปิดรายการคู่แรกครับติดตามชมพลายแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์กับเส้นชัยบุญลานนามวยไทยนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกศึกศึกสายอยู่แล้วครับสอสมหมายกลุ่มพลังใหม่ แลกกันแล้วดูของดีๆแบบนี้ดีๆแบบนี้อ้าวนักลงทุนอยู่แล้วครับเส้นชัยแต่ว่ากว่าจะถึงเส้นชัย กว่าจะขึ้นดอยอมก๋อยนี่มันต้องฝ่าดงแข้งก่อนคุณวิเชษฐ์โอ้โหตีนซ้ายก็เตะมันเหลือเกินครับทางด้านของพลายแก้ว
แหม คือตา ตามเชิงต้องยอมรับวันนี้เส้นชัยเป็นรอง
อ่า อ่า ครับ
นะครับเป็นรอง แต่ว่าเป็นรองแบบนี้แล้วได้ใจนักแล้วครับ
อ่า
ปูแบบนี้นะครับสู้แน่อ้าวบุรณามวยไทยธรรมดาใช่ที่ไหนครับทำมวยแข็งแรง ครูบุญครูอัดมาซัดเข้าไปครับตีด้วยซ้าย ตีทีหนึ่งมา แม่เขาบอกว่านอกของไอในของยูครับคุณเบกกี้
มาแข็งแรงสู้ดีเส้นชัย ต้องไปหามันนะครับโอ้โหเนี่ยครับโดนแข้งซ้ายก่อนเลยทีเดียว เอาพลายแก้ว จังหวะตั้งนะครับไล่แขนสู้อยู่
อ่า
เอาบุกเข้าไปครับบุญลนาทีมงานเส้นชัยล็อกในล็อกยังตีไม่ได้ครับ
อ้าว อย่าเป็นลมกันแล้วกันครับพลายแก้วอาวุธซ้ายตีนซ้ายหมัดซ้ายนั้นดีแน่ครับ แต่ว่าเตะแล้วทนได้นะครับทางด้านของเส้นชัย เดินดีครับนักสู้จากดอยเด็กดอยใจดีอ้าวดีด้วยครับแจกหมัดแจกเข่าแจกศอก ล็อกแล้วเสียบอ้าวแม่ไปขาอ่อนอีกแล้ว
โอ้โห กำลังจะมาจะมาครับ เสียท่าไปอีกแล้วครับ เดินต่อครับ รู้ว่าเป็นรองแหมมันต้องลองครับ
ไม่สนครับเดินชนอีกครับเส้นชัยต้องเร็วกว่านี้ครับต้องเร็วกว่านี้ ต้องมาแบบ True ห้าจี คุณเบกกี้
อ่ะ
เหงือง้างไม่ได้นะครับไปง้างนี่คู่ต่อสู้เห็นหมดนะครับออกอาวุธ
มา ประเภทเงื้องง่าราคาแพงไม่ได้ครับต้องจับและคล้องไม่ดิ้นเลยอ่ะอย่างเงี้ยนะครับคล้องได้คล้องได้เอาอาจารย์อย่าพึ่งนะอาจารย์แหม
แม่อาจารย์กดซะก่อนครับ ปรเมศตึกดี จังหวะตีไม่ได้ครับกรรมการก็แยกออกมาคีบตีหนึ่ง ขอสักห้า เพื่อจะได้เชียร์โอ้โห ได้แค่ทีเดียวครับ แล้วมันเหลือแค่หนึ่งนาทีครับปลายยกแล้วโอ้โหโดนซ้ายเลยครับเตะซ้าย ซ้ายฝังแน่นเลยครับ เตะแบบเก็บเสียงครับ
โอ้เตะแบบติดหนังติดเนื้อติดลำตัวเลยทีเดียวครับเตะแบบ skinhead นะครับโอ้โหเอาบุกเข้าไปอีกทีครับนี่ครับเตะราคา มายังตีไม่ได้ครับเส้นชัย ตอนนี้เส้นชัยเริ่มที่มองห่างออกไปอยู่นะครับห่างไปห่างไป งัดหมัดแล้วครับเส้นชัย วินาทีเดียวต่อยหมัดหนึ่งสองในช่วงท้ายเนี่ยครับเอาดึงเข่าซ้ายเอาเอาแบบตีตีโอ้ย
เอา เอา
เจอลูกพลิกลูกบิดนะครับ หัวใจสอบผ่านครับเพิ่มเติมความเร็วหน่อยครับ เอาครับอย่างง้างอะไรก็ต้องไปแล้วครับตอนนี้ ไม่จะตีเข่าอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องมีลูกนำครับ อ่าเปิดไซเลนมาหน่อยเปิดไซเลนมาหน่อย เส้นชัยโดนซ้ายอีกแล้ว ขึ้นคอได้ไหม โอ้ครบเครื่องครับพลายแก้วก็ล็อกกดเอาไว้นะครับ ไม่ยอมให้หายใจครับช่วงท้ายๆครับ
ตอนนี้มาดูว่า เส้นชัยอาจจะดูห่างไกลออกไปครับกับเวลาที่เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆครับ นับถอยหลังตอนนี้ก็เหลืออีกสองนาทีครึ่งนะครับ ปีกองยังไม่เชิดแต่ว่าตอนนี้ต้องเชิดแล้วนะเส้นชัย เชิดแล้วได้ไหมคุณเบกกี้
ลูกจังหวะดักแทงนะครับ แม่ตอนนี้ต่อยหมัดขวานะครับอันนี้มันต้องต่อยอย่างนี้ แม่ครูบุญต้องมีหมัดมาเสริมหน่อยแม่ไฟหน้าเดี๋ยวไปวันอ่าต่อยหมัดอย่างนี้
ไปไป
ต้องเอา
อาร์ ดับเบิลยู เอส ด้วยคุณเบกกี้
อ่าใช่ใช่
อ่าเวทีราชดำเนินมีอาร์ดับเบิลยู
ก็วัน
เอส อยู่
วันวันอังคารไง
อ่า
อาร์ ดับเบิลยู เอส
อ่าโอ้โหตีครับไม่ได้ครับ ผู้ชนะได้แก่ พลายแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ ฉายกระบังเหลืองถึงดำครับชนะคะแนนเส้นชัยบุญลานามวยไทยครับ